สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สหวิทยาโหรา อ่ะเข้ามากันได้ นะ รายการของเราในรอบนี้ นะ ก็มาเหมือนเดิมแล้วนะครับนะ กดแชร์ออกไปเซ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์
นะ นะกดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม นะถามกันเข้ามาได้ ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ เอากดแชร์ออกไป เร็ว กดแชร์ออกไป นะ เอามากดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เอาเร็ว กลุ่มหายไปไหนวะเนี่ย เอาเร็วกดแชร์ออกไปเซ่ กดแชร์ออกไป เอาอิงถามว่าอะไร
อิ๋งค่ะ ความรักกับแฟนคนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ความรักกับแฟนคนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับนะดี นะ มีเงินใช้ครับนะตอบได้เท่านี้ครับไพ่ออกมาเป็นอย่างนี้ครับดีมีเงินใช้ นะไพ่สิบเหรียญ นะ สมบูรณ์ดีบริบูรณ์ดีครับสามวันนี้ครับนะความรักนะ มาครับกดแชร์ออกไปเซ เร็ว เร็วกดแชร์ออกไป นะกดแชร์ออกไปครับดูที่คำว่าสด ถ้ายังเห็นคำว่าสดอยู่แปลว่ายังอยู่ นะ กดแชร์ออกไป นะกดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ทำไมมันแชร์ออกไปไม่ได้อีกล่ะ เร็ว เอาชื่ออะไรนะ ขายสบู่ใช่ไหม
เอิญถ้าขายสบู่จะปังไหมคะ ในสามเดือนนี้ค่ะหรือว่าขายได้หรือว่าขายได้ทุกวันคะ
ดูแค่สามวันครับ ดูสามวันนี้ครับยังขายไม่ดีครับสามวันนี้นะ เราดูแค่สามวันนี้นะครับนะไพ่เป็นห้าไม้เท้าครับขายไม่ดีนะครับนะ พูดตรงๆ กดแชร์ออกไปเซ เร็ว นะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เร็ว ยังขายไม่ดีนะสามวันเนี้ยนะ กดแชร์ออกไปเซ เร็ว บอกให้กดแชร์ก็ไม่ไม่ไม่แชร์กันเลยนะ เออ กดแชร์ออกไปเซ อ่ะ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะตามนี้ครับนะดูที่คำว่าสด นะ และนี่ครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหาอาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก นะ กดแชร์ออกไปเซ เร็ว นะขายสบู่ขายไม่ดีสามวันนี้เราไม่ดูสามเดือนครับแล้วดูสามเดือนถ้าไพ่บอกว่าแย่คุณจะแย่คุมไปสามเดือนเลย
เป้จะมีสิ่งดี ๆ เร็ว ๆ นี้ไหมคะ
ไพ่บอกว่าคุณจะมีงานนะ มีงานทำดีๆ ตอบได้เท่านี้นะ ไพ่แปดเหรียญ กดแชร์ออกไป เร็ว เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที เอาเร็ว นะ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีเท่านั้น นะ ตอนนี้เป็นเวลาเก้านาทีสามสิบห้าวินาทีแล้ว เร็ว ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่ง ห้า แล้วผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยม อาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละ หมดเวลาแล้ว ไปแล้วครับ